สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะฮะเราก็มาติดตามดูกันต่อไปแล้วก็วันศุกร์นี้ก็คงเป็นวันศุกร์ที่มีโอกาสที่จบอย่างชื่นมื่นนะฮะเพราะว่าตลาดสามารถที่จะบวกได้ต่อเนื่องนะครับนะแล้วก็มาได้ดีทีเดียวครับเช้านี้ปิดที่
ครับ
หนึ่งสามแปดสี่จุดเจ็ดสอง บวกไป สิบหกจุดเจ็ดหก หรือว่า หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็
ครับ
volume ปิดที่ volume ฮะ volume ไม่ค่อยหนีจากเมื่อวานว่าอยู่ สองหมื่นสามพัน กว่าวันนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านบาทก็เพิ่มมานิดหน่อยนะครับนะแล้วก็วันนี้เองเห็นอย่างคือแรงซื้อกระจายในหุ้นทุกกลุ่มนะครับนะตัวใหญ่นี่มาหลายตัวเลยนะครับนะเพียงแต่ว่าการบวกตลาดเนี่ยมันไม่ได้บวกแบบตัวตัวหนึ่งเป็นการเฉพาะบวกแบบกระจายกระจายกันมานะครับนะแล้วก็เหตุผลเช้านี้ที่บวกมาก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
จริงๆตลาดเราก็ไม่ได้มีประเด็นหรือปัจจัยอะไรใหม่นะครับแต่อย่างน้อยมันมีจิตวิทยาเชิงบวกมาบ้างภายในก็คือตัวต่างชาติ
ครับ
ที่ซื้อทั้งหุ้นซื้อทั้ง Tfex นะครับนั่นคือส่วนหนึ่งนะครับส่วนข้างนอกเองก็เล่นประเด็นข่าว
อืมครับ
ตามกระแสดาวโจนส์ที่เอเชียบวกตามดาวโจนส์ขึ้นไปนะครับวันนี้หุ้นกลุ่ม
ครับ
tech ฟื้นตัวแล้วก็อาจจะมองไปในช่วงของหุ้นพันธบัตรพันธบัตรอเมริกานะครับ
ครับ
หรือเขาเรียกว่า bond yield นั่นเองนะครับนะอัตราผลตอบแทนเขานั้นมีการปรับตัวลงมานะครับนะถ้าอย่างนี้ปุ๊บเหมือนกับว่ายืนยันว่าเอออย่างนี้แต่โน้มดอกเบี้ยมันน่าน่าจะลงมาหรืออะไรว่าไปนะครับนะอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่เราต้องต้องตามดูนะครับนะแต่ตามเฟดอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าเฟดเขาพูดอยู่แล้วว่าเดือนมีนาคมนี้เขาไม่ได้แตะอะไร
ครับ ครับ ยังครับ
นะครับนะแต่เหมือนตลาดเรารู้แล้วเอาเคยไปว่ากันที่เดือนเดือนหน้าเดือนเดือนถัดไปรอบหน้าคือเดือนพฤษภาคม
ครับ
อะไรก็ว่ากันตรงนั้นไปนะครับนะแต่จากวันนี้เองก็มันก็เลยมีการกระโดดขึ้นมาแล้วก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่ามันบวกได้แรงนะครับนะ
ครับ
บวกมาตั้ง สิบหก จุดกว่าที่สำคัญคือตอนบวกเนี่ย ไม่มีอาการยุบลงใหม่ๆนะคือปกติขึ้นมาแล้วตกลงขึ้นแล้วตกลงนะครับนะแต่นี้ขึ้นมาบวกแล้วบวกแล้วยืนยืนแล้วบวกต่อนะครับนะก็ถือว่ามาได้ดีพอสมควรแล้วก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เพราะว่าอย่างน้อยก็ยืนเหนือ หนึ่งสามแปดศูนย์ แล้วทำให้ตลาดมันมีเปิดช่องของการ rebound ต่อเนื่องในเช้าวันนี้ที่เกิดขึ้นนะครับนะส่วน
ครับ
Tfex ครับ
ครับในส่วน Tfex นะครับ SET ห้าสิบ เนี่ยก็ปิดครึ่งเช้าเนี่ยพุ่งไปกว่า หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่าฟิวเจอร์เนี่ยถือว่าฟื้นตัวได้แรงกว่านะครับ ก็ ฟื้นตัวแรงกว่าประมาณจุดหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ตัวของ เอส ห้าสิบ นะครับ ซี เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยก็มีการขยับขึ้นมาได้ดีนะครับ แล้วก็ผ่านตรงโซนที่เคยหลุดลงมานะ ตรงประมาณ แปดสาม แปดสามแปดถึงแปดสี่ศูนย์ เนี่ยทะลุขึ้นมาเลยนะครับ ก็ทำให้สามารถ false break กลับขึ้นมาจากที่หลุด low ช่วงเดือนธันวาคมไปได้แล้วนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ถือว่าดีนะ แล้วก็ลุ้นฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ฝั่ง short ที่ได้เปิดไว้นะ ต้อง stop loss ตามแผนไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวรอ จังหวะลงทุนรอบใหม่นะครับเดี๋ยวขอให้ดูช่วงบ่ายนี้ถ้าปิดยืน confirm ได้เนี่ย ในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะอาจจะต้องกลับมาพิจารณาฝั่ง long นะครับสอดคล้องกับดูยอดต่างชาติในช่วงเย็นวันนี้ด้วยนะครับถ้ารายงานออกมายังซื้อทั้งหุ้นทั้ง แล้วก็ซื้อทั้ง Tfex เนี่ยต่อเนื่องนะผมว่าสัปดาห์หน้ายังมีลุ้นเด้งต่อครับ
ก็ตามดูกันต่อไปอาทิตย์หน้าบ้านเราสึกเป็นวันที่เจ็ดมั้งกนงนะครับนะ
ครับ
แต่เชื่อว่าคงคงไม่น่าจะมีอะไรนะครับนะเพราะตอนนี้เองแม้ว่าจะมีกระแสกดดันนะอยากให้กนงลดดอกเบี้ยนะครับนะแต่กนงก็ชัดเจนของเขาอยู่แล้วเขาประกาศอยู่แล้วเขาไม่ได้อะไร
ครับ
นะไม่ยังไม่ได้แตะอะไรนะครับนะเราก็ตามดูกันต่อไปแล้วนี่เราก็ไปทราบนะว่าสุดท้ายจะมีการเปลี่ยนใจหรือเปล่าก็ต้องไปดูกันที่อาทิตย์หน้าในวันที่เจ็ดนะครับนะคราวนี้ไปดูกันต่อในภาคบ่ายนะครับว่าถือว่าตลาดเองก็อย่างที่เราบอกคือมันยืนขึ้นมาได้นะฮะนะแล้วก็มาได้ดีว่าดีพอสมควรนะนะครับเช้านี้เปิดขึ้นมานี่มาชนแถวเส้นยี่สิบห้าวันอยู่แล้วนะครับแต่เรามองในตั้งหลักไว้แถวหนึ่งสามเก้าห้านะครับนะที่ว่าคิดว่าบ่ายคงคงไม่ได้ไปถึงแหละเพียงว่าเราเป็นว่าระดับแรกคือหนึ่งสามแปดศูนย์ขึ้นมาแล้วถ้าวันนี้ยืนได้อยู่ผมว่าเป็นบวกนะครับนะแต่ว่าโอกาสไปทดสอบหนึ่งสามห้า
ครับ
หนึ่งสามเก้าห้ามีสูงแล้วก็ถ้าผ่านได้ก็ไปต่อเลยครับ พันสี่ร้อยจุดกว่าอีกรอบหนึ่งนะครับนะใหญ่ๆนี้มองแถวหนึ่งสี่สามแปดนู่นนะครับนะกรอบที่มันลงมาละแวกนี้นะฮะ
ครับ
ละแวกนี้นะครับเนี่ยราวนี้นะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะไปได้ถึงหรือเปล่านะครับนะแต่นั้นบ่ายนี้เราต้องมาดูครับว่าจริงแล้วบ่ายนี้ผมว่าเชื่อว่า
ครับ
SET คงวันนี้คงคงไม่ใจร้ายนะครับนะที่เรียกว่าจะตบแรงๆอะไรให้เห็นเพียงแต่ว่าเราอยากดูว่าจะปิดเหนือหนึ่งสามแปดศูนย์ได้หรือไม่นะครับนะถ้าปิดเหนือได้ผมว่ามองบวกนะครับแล้วก็จะเป็นการยืนยันว่ามีโอกาสไปต่อนะครับบ่ายนี้ลุ้นกันตรงนี้เลยนะครับนะซึ่งดูจากอาการแล้วผมว่าหุ้นน่าจะน่าจะทำได้นะเพราะว่าเช้านี้แรงขายไม่ไม่ออกนะครับแล้วก็ตัวใหญ่มันก็ก็กระจายมานะแต่มันไม่มีตัวไหนบวกแรงๆอันนี้เป็นแก๊ปเปิดนะเพราะถ้ามันไม่บวกแรงเนี่ยแสดงว่ามันมีโอกาสซื้อต่อนะครับนะแต่ก็เปิดบวกแรงๆอาจจะไม่เล่นต่อก็ได้นะครับนะอันนี้เราก็เลยมองอย่างนี้มันก็เลยมองเป็นเชิงบวกอย่างน้อยก็น่าจะมีโอกาสการ
ครับ ครับ ใช่ครับ อืม ครับ
follow ตามกันได้อยู่เราเลยมองอย่างนั้นไปนะครับนะงั้นช่วงนี้เรามองลักษณะการลงซื้อขึ้นขายอยู่นะรอผ่านหนึ่งสามเก้าห้าก่อนนะครับนะส่วนตัวหุ้นที่มองตัว
จริงครับ
ไอ วี แอล นะครับ ก็หลายตัวที่ลงเยอะๆมาเนี่ยจะเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นนะครับแต่ ไอ วี แอล ที่ถือว่ายังติดแถวยี่สิบห้าบาทอยู่นะครับวันนี้บ่ายมาลุ้นว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับถ้าผ่านได้มีโอกาสกับแถวยี่สิบหก เจ็ดสิบห้าครับเรามองซื้อ trading ไปซึ่งดูกันแล้วมีลุ้นผ่านนะเพราะว่าตัวไอซ์ไซมันขึ้นมาก่อนแล้วนะครับนะแล้วก็ตัวคือตัว ซี อาร์ ซี นะฮะ นี่ก็ลงมาต่อเนื่องเลยนะครับนะเมื่อวานนี้หลุดสามสามลงไปแล้วแต่วันนี้เด้งกลับมาใหม่นะครับนะนั้นจะมองอย่างนี้ถือว่าอย่างน้อยก็ลงมาแล้วก็เลยหาตัวที่มันลงมาเยอะเนี่ยได้ rebound กลับขึ้นไปอ่านะครับนะก็เลยมอง
ครับ rebound ขึ้นมาครับ
ซี อาร์ ซี ตัวหนึ่งนะครับนะก็เลยมอง trading เหมือนกันยืนสามสามมองสามสี่กับสามหกตอนนี้ ซี อาร์ ซี นะครับนะส่วน
ครับ
Tfex ตัวไหนครับ
ในส่วนตัว Tfex นะครับก็แนะนำนะครับตัว รองเนี่ยจะมีตัวของ อี อาร์ ดับเบิลยู นะครับราคานี้ก็เริ่มปักหลักยืนห้าบาทนะ วันนี้หุ้นกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมก็นะครับ rebound กันทั่วหน้าก็ลุ้นนะครับเด้งกลับไปโซนบริเวณห้าบาทยี่สิบห้าถึงห้าบาทสี่สิบนะครับโซนนี้แล้วก็จุด stop เนี่ยถ้าหลุดห้าบาทก็ stop loss นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวของ นะครับ จะเป็นตัวของ Tasco นะครับอันนี้ให้เป็น condition ไว้นะถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า สิบหก บาทก็เปิด short ตามนะครับอันนี้ก็ให้ไว้เป็นสองแนวนะแต่ถ้ายัง sideway นี้ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับก็เป็นตัวที่ เรา คัดมาฝากบ่ายนี้สำหรับ Stock Future ส่วนตัวของค่าเงินบาท ยังแกว่งไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะครับในช่วงบ่ายเนี่ยก็ ในช่วงครึ่งเช้านะแกว่ง ในกรอบก็โซนบริเวณ สามสิบห้าจุดสอง ถึง สามสิบห้าจุดสี่ แกว่งอยู่ประมาณ ยี่สิบ ตังค์นะครับก็เป็นการแกว่งรอเลือกทางแหละแต่เรายังถือ long อยู่นะสำหรับ ยู เอส ดี Future นะครับตัว ยู เอส ดี Series เอช ยี่สิบสี่ เนี่ยก็เป้าทำกำไร สามสิบสี่จุดห้า แล้วก็ขอโทษ สามสิบห้าจุดสี่ แล้วก็ สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็จุด stop ให้ไปที่ สามสิบห้าจุดศูนย์ห้า นะครับ ก็มาปิดท้ายในส่วนของทองคำ ทองคำถ้ามาดูเนี่ยนะครับราคาก็ถือว่าพยายามที่จะประคองตัวเหนือ สองพันห้าสิบ นะแล้วก็ยกฐาน ได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่เราบอกไปในช่วงเช้านะครับให้ดัก short ตรงของตัวของ จี โอ เนี่ยนะครับ ซีรีส์ เอช ยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับก็น่าจะได้แถวๆบริเวณ สองพันแปดสิบ ไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวถือต่อเพราะว่าก็คิดว่าราคาอาจจะไปไม่ไกลนะครับเรามีโอกาสสวิงถอยกลับลงมาที่แนวรับใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่ก็จะเป็น กลยุทธ์การลงทุนสำหรับ Tfex นะครับ
อืม
ช่วงบ่าย
อ๋อนี่ก็นี่ก็ขยับตามตลาดหุ้นเลยนะสินทรัพย์เสี่ยงนะฮะ
ครับ
ตลาดหุ้นนี้ส่วนใหญ่ก็ขยับปรับตัวขึ้นนะฮะ
อืม
บิตคอยน์ก็ขยับตามนิดนึงนะครับเดี๋ยวตามบิตคอยน์คงต้องดูทางฝั่งอเมริกานะครับนะถ้ายังขึ้นต่อเนี่ยผมว่ามี สี่หมื่นห้าพัน มีโอกาสไปถึงแต่นั้นนี่ถือว่ามาเร็วนะเพราะต้นสัปดาห์ยังอยู่แค่สอง
ครับ
สี่หมื่นสองพัน อยู่เลยเนี่ยมา สี่หมื่นสามพัน กว่าๆอยู่แล้วนะครับนะก็ถือว่ายังมีโอกาสเด้งได้อยู่สำหรับตัวบิตคอยน์ว่าไปนะครับนะเอามาตอบคำถามดีกว่าฮะช่วงนี้คำถามก็ท่านใดมีคำถามส่งเข้ามาเลยนะฮะหลายแรกคนนี้ถามว่าทำไม SET บวกแรงอย่างที่เราบอกไปช่วงแรกๆนะครับนะ
ครับ
คือตลาดไม่มีปัจจัยลบอะไรนะครับนะมีจิตวิทยาเชิงบวกคือต่างชาติที่ซื้อมาทั้งหุ้นทั้ง Tfex เมื่อวานแล้ววันนี้ก็ดูอาการแล้วก็มีโอกาสซื้อต่ออยู่เหมือนกัน
ครับ
หุ้นตัวใหญ่มันบวกได้นะครับนะแล้วก็รวมถึงปัจจัยภายนอกเองก็เล่นตามกระแสเรื่อง bond yield อเมริกานะครับนะแล้วก็หุ้นกลุ่ม
อืม
tech มีการฟื้นตัวนั่นคือตลาดบวกแต่เพียงว่าทางนี้ต้องยอมรับอีกข้อนึงคือบวกแรงกว่าที่คาดหวังเอาไว้นะครับคือเราบอกว่ามันน่าจะมี
จริงครับ
rebound ต่อจากเมื่อวานนะครับนะ
อาจจะบวกสักสิบจุดอะไรเงี้ยนี่
อะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่าจะวิ่งแบบนี้อ่าวันนี้ถือว่าวิ่งแรงกว่าที่เราที่เราบอกนะครับนะก็ว่าไปแล้วก็ก็โอเคนะครับคือการขึ้นชั่วโมงนี้บอกว่าเขียวไว้ก่อนนะฮะ
ไปสิบกว่าเลยครับ ครับ
อย่าแดงเลยนะฮะถ้าแดงมาก็จะเหนื่อยเอานะครับงั้นเขียวไว้ก่อนจะดูดีกว่านะครับนะส่วนถัดมาคือหุ้น เอ โอ ที นะครับ ก็แน่นอนฮะถือว่า rebound ตาม step เลย
ครับฟื้นมาแล้ว
เอโอทีครับเนี่ยก็ช่วงนี้กระแสท่องเที่ยวกำลังกลับมาครับนะแล้วก็ที่มันคือไอฟรีวีซ่าถูกไหมจะเริ่มหนึ่ง
ครับ
หนึ่งมีนาคมแต่เราถือว่าช่วงนี้อย่างน้อยก็จีนน่าจะฟรีฟรีวีซ่าอยู่แล้วก็ลุ้นต่อฮะตรุษจีนนี้จะเข้ามาหรือเปล่า
อืม
เห็นวันก่อนนายกยังประกาศเชื้อชวนเชิญชวนนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาอ่านะครับนะเราต้องเตรียมตัวเป็นเจ้าบ้านให้ดีนะครับนะก็ถ้าถือว่ามาผมว่าก็ได้เป็นปัจจัยบวกได้และดูจากที่บินที่เปิดเส้นทางมากขึ้นนะครับ
อ่าชวนมาครับ อืม ครับ
สำหรับเขาก็ต้องมีการคำนวณเผื่อไว้เหมือนกันนะครับนะอันนี้ก็เลยเริ่มขยับมาใหม่นะครับเพราะตัวนี้มันมาตามนักท่องเที่ยวอยู่แล้วก็ เอ โอ ที นะตัวนี้ถ้ามาผมนะทำไงผมมองถือนะ ดูไปหกสิบห้าถ้าไปได้ในมีอย่างถึงหกสิบห้านะครับ
ครับ
ครับอยู่ หกสิบสองจุดห้า แล้วก็อาจได้มอง หกสิบห้า บาท ส่วนถัดมาคือ จี พี เอส ซี ครับ คราวนี้ก็วิ่งหลายตัวแล้วกลุ่มไฟฟ้านะครับ
อ่า
อ่านี่ถือว่ามาทำ high นะ
ทำให้ต่อนะครับ
ทำ high แล้วนะห้าสิบเอ็ดบาทถ้าเป็นอย่างนี้ก็ let profit run ไปฮะ
ตัวราคาแข็งอยู่ครับ
อ่ามองไปห้าสอง ห้าสี่นู่นเลยนะนะแล้วรับตอนนี้มองอะไรมองห้าสิบบาทสตัว
ครับ
จี พี เอส ซี ครับเดี๋ยวต้องดูครับเออตรงนี้เรากลุ่มนี้เราเคยมองแล้วว่ากลุ่มไฟฟ้าเนี่ยอย่างน้อยรายได้มันอย่างมัน
อืม
คือมันไม่ผันผวนอะไรมากเชิงรายได้เพราะทำขายไฟนะครับนะแล้วก็ช่วงนี้ผมว่าราคาหุ้นมันก็น่าจะเริ่มนิ่งขนาดนะครับแล้วก็มีโอกาสลุ้น
ครับ
rebound นะครับในส่วนตัว จี พี เอส ซี ครับนะ บี บี แอล ครับ อ่านี่ยังถือว่ายังยังไม่ฟื้น
ครับ
บวกก็จริงแต่ยังไม่ฟื้นนะถือว่าลงมาค่อนข้างจะเยอะนะฮะแล้วก็ราคายังค่อนข้างนิ่งอยู่จริงแล้วต้องบอกว่ากลุ่มแบงค์ทั้งกลุ่มเลยตัวใหญ่ที่ทรงเดียวกันหมดเลยนะ
ครับ
คือบวกได้บวกนิดหน่อยครับแต่ไม่บวกแรงครับนะแต่ก็ตามผมก็คงมองถือไว้ก่อนนะครับนะแล้วก็ลุ้นกันหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดหมายถึงว่านะต่างชาติที่ผ่านมาเขาเพิ่ง downgrade ลงมานะเขาอาจจะอยู่เฉยๆก่อนก็ได้นะแต่หุ้นพวกนี้ผมว่าช่วงนี้ยังไงแต่ถ้าคุณมองภาพรวมคือ
อืม
earning ทั้งปียังดีแต่เขาไม่กังวลแค่ คิว สี่ นะแต่คุณมองทั้งทั้งปีมันยังโอเคอยู่นะผมเลยเชื่อว่าจริงๆแล้วไม่น่าซีเรียสอะไรก็น่าจะถือไว้ก่อนนะแล้วก็รอจังหวะฟื้นตัวแล้วค่อยว่ากันนะตอนนี้มองหนึ่งสี่สอง
ครับ
หนึ่งสี่ห้า ส บี บี แอล นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกไหมฮะแล้วก็เอ่อปตท จี ซี อันนี้ก็แนวเดียวกับตัวของเอ่ออันนี้ ไอ วี แอล นะครับ
อ่าทรงคล้ายๆกัน
อ่าอันนี้ก็มองแถวสามสิบห้าไปก่อนเลยนะรับอยู่สามสามห้าสิบ
ครับ แนวต้านครับ
ก็ดูสามสิบห้านะฮะผมว่าน่าจะผ่านนะ
อืมน่าจะเริ่มยืนได้แล้วล่ะนะครับ
อืม ถ้าผ่านก็ไปดูเลยสามหกสามเจ็ดนะ
ครับ
นะครับก็ถือว่ายังมีลุ้น rebound เหมือนกันจากตัวของ ปตท จี ซี ครับนะแต่ว่าดูจากสถานการณ์จีนผมว่าจีนก็มีส่วนนะเพราะรู้สึกว่าเช้านี้เขาก็มีประเด็นเรื่องอะไรนะผ่อนคลาย
ครับ อืม
เรื่องเรื่องอนุมัติเกมออนไลน์นะครับนะหุ้นสองตัว
ครับ
Tencent กับตัวอะไรเน็กซอนอะไรเนี่ยครับนะ
ครับตัวนั้น
ขึ้นมาเลยนะฮะเน็กซอนที่อยู่โตเกียว
ใช่ครับจะเป็นเน็ตอีก ครับ
นะ Tencent ที่อยู่ฮ่องกงนะทำ
อ๋อครับ
high กันทั้งสองตัวนะครับนะก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกอย่างหนึ่งแต่ว่าเขามีการผ่อนคลายมากขึ้นเมื่อก่อนก่อนหน้านี้เขาเข้มงวดนะครับนะ
ครับ อืม ครับ
นะแล้วก็ดูซิว่าจีนจะมีการผ่อนคลายอะไรบ้างต่างๆเพิ่มเติมหรือไม่ก็มาดูกันซึ่งดูอย่างนี้เหมือนกับเขาพยายามจะทำต่างหุ้นเป็นฟื้นตัวนะ
ใช่ครับพยายามกระตุ้นอยู่ครับ
อ่า นะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการกฎกงกฎเกณฑ์อะไรต่างอะไรต่างว่าไปนะครับนะอ่าถัดมาคือตัวอะไรเอ่ยบีกิมฮะก็สามตัวจริงแล้วเราช่วงนี้ล่ะช่วงที่ผ่านมาเราชี้อยู่สามตัวทั้งกับบีกิมทั้งตัวของ
ครับ
จี บี ซี นะครับนะบีกิมก็ขึ้นมาเหมือนกันนะทางนี้ก็บวกขึ้นมาก็ถือว่าติดแนวต้านตรงยี่สิบแปด
อืมเริ่มเด้งละ ครับ
เจ็ดสิบห้าเนี่ยถ้าหาได้มองสามสิบบาทอันนี้มองถือเหมือนกันทรงเดียวกันนะครับนะคือถ้าถามผมนะคุณกะจะเล่นรอบนะเอียงก็คุณค่อยขาย
ครับ ครับ
ถ้าเล่นรอบนะเอียงขายแล้วซื้อตอนตอนตอนย่อมาแล้วค่อยตั้งรับข้างล่างนะแต่ถ้าเกิดถ้าถ้ามองเชิงบวกอยู่ผมว่ายังมีโอกาสลุ้น rebound ก็ถือไปก่อนแล้วรอขายบนนะครับอ่า
ครับ
อะไรเอ่ย เอ็น วาย ที นำยงไทยนะฮะ คือต้องบอกว่ากระแส หุ้นตัวที่ช่วงหลังที่ว่าวันวันที่เขาซื้อกันเนี่ยเขาซื้อตัวที่ลง
ครับ
แล้วเล่น rebound ขึ้นไปนะครับนะไอตัวที่ขึ้นมาแล้วไม่ค่อยลง อาจจะยืนทรงๆแต่ขึ้นขึ้นนิดเดียวนะครับนะเหมือนตัวนี้จริงๆแล้วมันขึ้นมาแล้วมันไม่ได้ลงนะฮะมันก็บุกนิดหน่อยนะครับก็แสมจะเล่นตัวที่ลงก่อนนะครับแต่ว่าไปนะครับ
ครับ
อันนี้มองสี่สองศูนย์นะฮะ ต้านสี่บาทสี่สิบนะครับสตัวของลำยงไทยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เอราวัณฮะ
อ่าวันนี้ก็มองดีอยู่นะครับ
ยืนห้าบาทมานี่ผมว่าน่าสนใจนะ
ใช่ครับ
นะแล้วก็คงแนวเดียวกับตัวเลยเรื่องของจีนนะฮะนะครับนะช่วงนี้กระแสจีนมานี่ผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะ
ครับมอง
นะก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็คงรู้กันนะฮะตุจีนจะเข้าเยอะไม่เยอะ
ครับ
เพราะมกรานี่ถือว่าจีนเป็นเบอร์หนึ่งนะเข้ามาเที่ยวเมืองไทยเพิ่มขึ้นด้วยนะนะครับนะ
ครับ เริ่มกลับมาแล้ว
ทั้งภาพรวมทั้งรายสัปดาห์นี่ถือว่าจีนเข้ามาเยอะเริ่มเยอะขึ้น
ครับ
ที่เห็นมีการอะไร report มาสองอะไรนะ สองจุดเจ็ด ล้านกว่าคนในช่วงเดือนมกรานะครับช่วงวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาครับนะจีนเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งอยู่ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงแต่จริงแล้วห้าชาติก็มีเหมือนเดิมมีจีนใช่ไหม
ครับ
มีจีนมาเลเซียนะแล้วก็อะไรเกาหลีใต้รัสเซียอินเดียเนี่ยกลุ่มนี้ยังเป็นกลุ่มเดิมนะครับนะ
ครับ ครับ ครับ
รับที่ห้าบาทนะแล้วก็ต้านมองไว้นู่นนะฮะช่วงบริเวณเท่าไหร่เนี่ยห้าบาทสามสิบแล้วก็ห้าบาทแปดสิบห้าสตัวของ
ครับ
เอราวัณครับแล้วก็ตัวถัดมาดูโฮม รวมช่วงนี้เราอาจจะมองหาจังหวะเล่นรอบสักหน่อยนะขึ้นมาก็ล็อกขายบ้างแล้วเรืออ่อนตัวซื้อนะครับนะแต่โซหุ้นก็ถือว่าลงมาเยอะนะก็ยังมีมีแกลบให้เล่น
ครับ ยังถือยังแข็งอยู่
rebound อยู่เหมือนกันนะครับนะแต่เหมือนกับว่าเราเล่นรอบเพราะเราเชียร์มาก่อนหน้านะครับนะเราก็ขึ้นมาเราก็ล็อกล็อกขายไปแล้วเดี๋ยวลงมาก็ซื้อกันใหม่ครับแล้วตอนนี้มองอยู่
ครับ
สิบจุดแปด ฮะตาต้าอยู่ สิบสอง บาทตัวดูโฮมนะฮะก็ถือว่ามีลุ้น rebound ต่ออยู่เหมือนกันนะนะครับ
ครับ
แล้วก็ ซี วี ฮะ ช่วงสองวันหลังนี้มา active มานะ แต่ผมไม่ค่อยชอบอย่างหุ้นพวกนี้คือผมว่าเล่นกันเฉพาะกิจอ่ะเพราะว่าดูจาก volume ที่ผ่านมาไม่มีเลยนะฮะ เนี่ยไม่มีเลย นี่ก็ไม่รู้เล่นข่าวอะไรนะจู่ๆมานะ
อืม
แล้ว volume เริ่มมานะแต่อย่างว่าหุ้นไม่กี่ตังค์นะอันนี้แล้วแต่ชอบนะนะไม่ได้ห้ามอะไรนะแต่ถ้าผมผมเฉยๆนะก็ตอนนี้เองมองแนวต้านอยู่ตรงนี้เลยฮะหกสิบหกตังค์นี่นะฮะถ้าผ่านได้นี่กลับมาเล่นแถวนี้แถวเลนไทยเนี่ยโอ้เจ็ดสิบหกเลยนะ
ครับ
ก็ดูกันหน่อยนะ ซีวีนะฮะแต่ผมเฉยๆนะแต่ผมผมไม่เอาเพราะว่า
ครับ
volume ไม่มีพวกนี้แล้วเนี่ยระวัง
อืม
เดี๋ยวจังหวะไม่จังหวะไม่มีอะไรเล่นต่อทิ้งตุ๊บเดียวลงมาเลยนะ
ครับ
คือเทรดได้มันก็เทรดตามคุณต้องเฝ้าถ้าไม่เฝ้าอย่าไปยุ่งกับเขานะครับนะ
ใช่ครับแล้วก็จะครับอย่าลืมวาง stop loss ด้วยนะครับ
อืมนะครับ มีอีกไหมถ้าคำถามจะหมดแล้วนะฮะโอเคถ้าหมดแล้วลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ หมดแล้วครับ สวัสดีครับ